คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งงานครับ Accord G เก้า สองจุดศูนย์ นะฮะ คันนี้remap น้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ เดิมสนิททุกอย่าง เป็นงานแก้ remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ แตกต่างกันชัดเจน ลิ้นไม่ลิ้นไม่หุบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไง คันนี้วิ่งมาประมาณแสนกลางๆนะฮะ Accord G เก้า สองจุดศูนย์ นะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานด้วยนะฮะ หายสั่นด้วยนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ ไว แบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถ โอ บี นะฮะ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะฮะ G เก้า สองจุดศูนย์ น้ำมัน อี ยี่สิบ เดิมสนิททุกอย่างนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ